วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานจากกองปราบปรามว่า ขณะนี้ชุดสืบสวนกองปราบปรามกำลังสืบสวนคดีคนร้ายวางแผนชิงตัวพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากร ผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่ชุดสืบสวนกองปราบปรามได้จับกุมตัวนายโจอายุ สี่สิบสอง ปี ผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ได้ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ แขวงคลองจั่นเขตบางกะปิ หลังได้รับการประกันตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แต่ยังคงมีหมายจับค้างเก่าติดตัวอีกหนึ่งหมาย เจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวก่อนจะนำมาสอบปากคำ เบื้องต้นนายโจรับสารภาพว่าที่ได้ประกันตัวออกมาเป็นเพราะพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรที่รู้จักกันในเรือนจำได้ให้ทนายความส่วนตัวติดต่อทนายความอีกคนให้มาประกันตัวออกจากเรือนจำพร้อมทั้งยังให้การเพิ่มเติมอีกว่าสาเหตุที่พันตำรวจโทบรรยินช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นเพราะขณะที่รู้จักกันในเรือนจำพันตำรวจโทบรรยินมีคำสั่งให้ตนทำงานให้สองข้อข้อแรกให้หาทางชิงตัวพันตำรวจโทบรรยินออกจากคุกแต่ถ้าข้อแรกทำไม่สำเร็จให้ลักพาตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำมาให้ได้เพื่อไว้ใช้ต่อรองกับผู้บัญชาการเรือนจำเรื่องการหนีออกจากคุกพร้อมทั้งยังให้เบอร์โทรติดต่อไปหาสสคนหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ที่เคยเป็นลูกน้องของพันตำรวจโทบรรยินเพื่อร่วมกันวางแผนแต่เมื่อติดต่อไปสสคนดังกล่าวไม่ร่วมมือด้วยจากนั้น สองถึงสาม วันโทรไปหาอีกครั้งเพื่อขอเงินแต่ก็ไม่ได้อีกชุดสืบสวนกองปราบปรามจึงจับกุมดำเนินคดีในข้อหาตามหมายจับก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากต่อมาหลังจากทราบเรื่องดังกล่าวชุดสืบสวนกองปราบปรามได้เข้าไปสืบสวนหาข่าวจากเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำจนทราบว่านอกจากนายโจที่ถูกพันตำรวจโทบรรยินสั่งให้ทำงานลับแล้วยังมีนายท็อปอายุ สามสิบ ปีผู้ต้องหากรรโชกทรัพย์ชาวจังหวัดนครสวรรค์บ้านเดียวกับพันตำรวจโทบรรยินอีกคนโดยแหล่งข่าวภายในเรือนจำแจ้งว่าระหว่างที่ทั้งคู่ถูกคุมขังมีความสนิทกับพันตำรวจโทบรรยินเป็นอย่างมากเมื่อได้รับการปล่อยตัวออกมาจากการประกันตัวชุดสืบสวนจึงตามไปจับกุมตัวนายท็อปได้ที่หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนนำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดนายท็อปให้การยอมรับว่ารู้จักกับพันตำรวจโทบรรยินในเรือนจำจริงส่วนเรื่องการประกันตัวออกมาเป็นญาติของตนเองที่หาเงินมาประกันนอกจากนี้ยังให้การว่าระหว่างที่อยู่ในเรือนจำพันตำรวจโทบรรยินได้สั่งให้หาทางช่วยเหลือออกจากคุกเช่นเดียวกับนายโจโดยพันตำรวจโทบรรยินเล่ารายละเอียดในแผนการให้ฟังว่าจะมีคนมาวางระเบิดข้างเรือนจำจากนั้นจะล้มเสาธงชาติกลางลานสนามหญ้าให้เสาพาดกับกำแพงคุกเพื่อพันตำรวจโทบรรยินจะใช้ปีนหนีและเมื่อออกมาได้แล้วจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับตัวอีกทีหลังจากสอบสวนเสร็จสิ้นจึงได้แจ้งข้อหาตามหมายจับก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป